ทุกท่าน วันนี้วันเสาร์ช่องสามงดนะครับ แต่มวยน่าเล่นผมก็ยังมีอยู่ช่องเก้านะครับวันนี้ช่องเก้าจัดไปนะวันนี้อย่าลืมมามวยน่าเล่นผมไปแทงเว็บสโบห้าห้า เอส บี โอ ห้าห้า เว็บการเงินดีมาตรฐานสูงสนับสนุนผมมาอย่างยาวนาน ไม่มีเว็บนี้ผมไม่มีมวยให้ท่านนะ ท่านลองติดต่อไปนะครับการเงินเขามั่นคงมากๆเลยหรือสนใจมวยหู ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ มวยลายพิมพ์ลายข้อความไลฟ์สดลายเสียง
เอาเก็บดีๆแม่ว่าทำดีๆนะเองเนี่ย
สามารถสู้มวยหูได้เหมือนกันไลฟ์สดนะครับโดยตรงจากเวทีติดต่อมาที่ เอ็ม เอ็น เอ ที หนึ่งหนึ่งสองหก เดือนละสองร้อยบาทเท่านั้นคุ้มค่าโคตรคุ้มๆเลยครับ จัดไปเลยคู่ที่หนึ่งวันนี้ช่องเก้าแดงเลิศชัยเอราวัณน้ำเงินจักรเพชรวิษณุกลการเจ้าเลิศชัยนี่ช่วงหลังนี่โอ้แพ้เป็นว่าเล่นเลย เป็นมวย ประเภทว่าแข็งแกร่งแข็งแรงแต่โดนหนักๆมียุบมีย่น วันนี้เจอจักรเพชรจักรเพชรวันนี้มาแทนนะมวยสายคนจัดดูแล้วเหมือน เลิศชัยดูได้ใหญ่ ดูได้ใหญ่วันนี้เป็นมวยในรายการ น่าจะแจ้งเกิดได้นะครับ คู่ที่สอง แดงเป๊ะเป๊ะแป๊ะเมนบุรีน้ำเงินพรนารายณ์สอภูมิพัฒน์จะเป๊ะเป๊ะแป๊ะเมนบุรีนะครับมวยคนจัดไอตัวนี้ก็บูดุดันดี แต่ไอคิวสมองมวยจะเป็นรอง มองว่าเจ้าพรนารายณ์ดีกว่า คู่ที่สามยอดขุนพลสิทธิ์แก้วพลน้ำเงินเรนโบว์สกสุไหงยิมเจ้ายอดขุนพลนี่ อาวุธหนักรุนแรงหน้าเสือดี ลุมพินีก็หน้าเสือดีเลย สิทธิ์แก้วประพลเนี่ยเจ้าเรนโบว์นี่ประเภทหมัดหนักบูดุดัน จัดว่าคู่ขี้แต่ดูแล้วยอดขุนพลดีกว่าคู่เอกของรายการแดงดากี้สวรรค์สร้างมันจาน้ำเงินปิ่นเพชรสิทธิ์เจแดง เจ้าดากี้นี่โอ้โห สองไฟหลังนี่บูดุดันมากเลยเลือดโชคแต่ก็แพ้ เจ้าปิ่นเพชรเนี่ยก็ หลักเหลี่ยมฝีมือดี สูสีคู่นี้ความหนักความแรงชอบไปเจ้าที่ดากี้มองว่า ค่อนข้างเด็ดเหมือนจัดให้แจ้งเกิดนะเพราะเจ้าปิ่นเพชรนี่ฝีมือดีแต่โดนของหนักไม่ค่อยได้ จัดไปสี่ตัวรวยวันนี้ อย่าลืมมาไว้นะเล่นผมไปแทงเว็บสโบห้าโชคดีครับวันนี้สวัสดีครับ
เนี่ยโอเคไหมเนี่ย